สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพามาชมนะครับ ดอกเจอบิล่าครับสีเหลือง ที่ผมปลูกไว้นี่ครับดอก จริงๆมีสองสีแต่อีกสีหนึ่งก็ เรียบร้อยอันตรธานหายไป อันนู้นก็เป็นต้นไม้ดัดที่ผมดัดไว้นะครับนี่ ครับ พาชมตอนเย็นนะครับ วันนายตื่นสายก็ หลับไปแล้วเรียบร้อยคนนายตื่นสาย คนนายตื่นสายเริ่มนอนพักผ่อนเขาจะตื่นพรุ่งนี้เช้านะครับ ดอกบัวก็เช่นกัน ดอกบัวก็นอนหลับไปแล้วเรียบร้อย ผักกาดที่ปลูกนี่ผักกาด ผักกาดกวางตุ้งนะครับ สาระแหน่นี่พาชมสวนยามเย็นนะครับก่อนที่จะไปทำงาน โอ้ผักชีก็แกงไปหลายรอบละยุบละเดี๋ยวต้องลงใหม่ อันนี้เป็นชวนชมสีเหลืองนะครับนี่ เป็นต้นชวนชมสีเหลือง แต่อันนี้เริ่มจะออกดอกละ แต่มีออกดอกแล้วต้นหนึ่ง คือต้นนี้ครับนี่ออกดอกแล้ว เป็นชวนชมสีเหลืองนะครับ นี่ครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะเพาะพันธุ์ เดี๋ยวรอให้กิ่งมันใหญ่กว่านี้ก่อน ผมจะตัดแบ่ง เพาะพันธุ์ไป เดี๋ยวเพาะพันธุ์ไปนะครับเพาะพันธุ์ อยากได้พันธุ์ มาดูต้นไผ่ที่ปลูก ในคลิปที่ว่าเปลี่ยนกระถางดินนะครับ นี่คือต้นไผ่ที่ปลูก มันก็ออกหน่อมาเรื่อยๆแล้วครับ ออกหน่อมาเรื่อยๆแล้วก็ อันนี้ชวนชมที่ว่าเปลี่ยนกระถางเหมือนกัน ก็แตก แตกยอดละเดี๋ยวเรามาลุ้นกันแล้วกันว่าดอกมันจะสีอะไร นะครับ ตอนเย็นครับแสงมันก็จะลำไร นิดนึง นี่ก็อีกดอกหนึ่ง แล้วก็มาต้นโมก ต้นโมกนี่ดอกเย็นๆเขาจะหอมนิดนึงนะครับ เขาจะหอมตอนเย็น แล้วก็ นี่ดอกนี้ก็จะหอมยามเย็น เพื่อนๆเรียกดอกอะไร เพื่อนๆเรียกดอกอะไรครับ เขาจะหอมยามเย็น ดอกไม้เวลาดูก็สดชื่นนะครับอันนี้ต้นเดียวแต่มีหลายสีครับ เฟื่องฟ้า ต้นเดียวหลายสีมากเลย กะเพรา อันนี้ต้นหนึ่ง อันนี้เป็นต้นแม่พันธุ์มัน มีสอง สองแบบ สองกิ่ง มะยมตอนนี้ก็เกลี้ยงเลยลูก แล้วก็มาทักทายกับโกโล โกโลครับ ผู้พิทักษ์สวน สวัสดีทุกคน ไปทำงานก่อนนะ ดูต้นแอปเปิลนะครับ นี่ต้นแอปเปิล ก็ขออนุญาตเพื่อนๆไปทำงานก่อนนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณครับ